ขี่ลงห้วยจ้า แล้วเข้าจ้า
สบายดี สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนจ้าพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆเด้อพี่น้อง วันนี้ก็พบพ้อกันอีกแล้วจ้า เฮาสิมาเบิ่งเทา <laughs> อยากกินลาบเทายามแลง สิมีเทาอีกบ่น้อ มาหาเบิ่งเทากับงมหอยกับเด็กๆ มางมหอยมาเบิ่งเทาแล้วก็มาแข่งกุ้งพร้อม ต้องเอาสวิงมาแข่งกุ้งแล้วก็มาเอาเทาเนาะ กับเด็กๆเด้ กำลังพางมหอยอยู่ บ่ว่าสิมีบ่หอยพี่น้อง แต่หนองนี่เป็นตามีกุ้ง ไปเอาแนวดักมาใส่ไว้เนาะ คือสิได้กุ้ง บรรยากาศจ้า อยู่กลางป่าเด้อพี่น้อง โคก <laughs> หนองกับหนองเขาเจ้าดอก อยู่กลางป่า ปกติหนองนี่มันสิมีเทาตลอดหั้นนะ ยามฝนก็มีแต่ว่าเอาเทาหนองนี่แหละไปกิน กะลาบเทาตัวละเนาะ ก็พากันงมหอยอยู่ ปกตินะหอยจุ๊บกะหลาย เทากะหลาย เด็กกำลังงมหอยอยู่ มีบ่ กุ้ง หอยเด้อจ้ะ มีบ่หอยนะ
มีนะ
ใส่
บ่เห็นแหละจ้ะ ฮะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
อ่ะ งมงม สบายดีป้าลุงเร็ว
ๆ อุ้ย ตาหอยเด้ สบายดีป้าลุง อุ๊บอุ๊บ สบายดีป้าลุง
ล้างมือก่อนจะสบายดี
ล้างไป มีแต่ได้แล้ว
ใส่มีบ่หอยนะ ขึ้นไว้น้อยแท้
มันมีหน่วยใหญ่
เบิ่งอยู่คอน คอนมันมีอะ
อุ้ย เลยจ้ะ
งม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  ถ้าแม่น้องตี้เอาสวิงมาอยู่ เพิ่นขับรถมานำหลังพี่น้อง มาเบิ่งเทาว่าสิได้เทาไปลาบบ่แนวแซ่บ บ่ได้กินโดนเลยเด้อลาบเทาเนี่ย ของหมักของแซ่บ ใส่หอยหลายๆ น้อยๆก็ไปโยนลงหนองครับผู้หอย ให้มันแผ่ ใส่ นี่ นี่พี่น้อง
เทานี่ยันอยู่กลางอยู่เทานี่
หอย อันนี้คือหอยจุ๊บนะคะ หน่วยน้อยเนาะ
หน่วยน้อยแต่อันนั้นดีได้
แต่อ้วนได้ หอยมันเริ่มเข้ากาบ เริ่มว่าดีเลย เพราะอยู่เฮือนก็มีหอยเนาะ แม่น้องตีกำลังลงลุยอยู่ มันเขาสอดมันหมุนบ่ได้บ่จัก หากุ้งน่ะเป็นตาหลายเนาะ
เจ้าว่าเขาเอาแยงมาสอนเนาะ
เออ กุ้งอะเป็นตาหลาย อันนี้ดักกุ้งมาใส่จะว่าได้บ่จัก จะว่าเต็ม เต็ม เต็มมาจาก มันไกลโพด เฮากะย้าน มีบ่ ย้านบ่ได้กินเด้เทานี่ ลุย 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 สอนเป็นบ่ สอนเป็นบ่
จ้านี่ ไหนลายเจ้าเอ้ย โอ้ย กุ้ง สอนเป็นยี่ปะตา
เด็กๆกำลังสอน งุมหอยนะลูก งุมในคอนนั่น ทำเงาคอนนั่น
อันนี้หอยนี่ โอ้ย
จับเบิ่งแถวเงาคอนนั่น
โอ้
ใส่ได้ยัง
ได้กุ้งกับหอย
ใส่หลายบ่
บ่หลาย
ใส่กุ้งนะ
น่ะ
ฝน นี่ หลายโตเติบ เดี๋ยวหอยหลายหน่วยเติบ ไป ไป ไปใส่กระตา ฝน เด็กสอนกุ้ง มีบ่ท้าว่าแต่ ฮะ มีแต่หอย มันน้ำสีขุ่นๆ นะ เขาเจ้ากวน
ไปหู
เจ้ากวนหลายแล้วบ่มี เบิ่งสีน้ำสีขุ่นๆ ก็สิแม่นเขามาสอน หอยตีนก็เต็มอยู่ ไปพายได้บัดนี้ ไปเบิ่งอีกพายหนึ่งก่อนพี่น้อง หนองนี่บ่มี เป็นหนองใหม่ แต่เขาก็สิย้ายหนองแล้วพี่น้อง หนองนี่บ่มี ย้ายหนองใหม่ หนองนี่บ่ค่อยมี เขาเจ้าสอด เขาสิแม่นเขาเจ้าสอดหลาย เบิ่งหอยนะ แต่หอยตีนคน จะได้หอยหลายเติบแล้วเนี่ย
ก็น้องขาม
หน่วยน้อยหักอ้วนเด้อ หอยยามนี่พี่น้อง แต่มันเข้ากับเขาเลยเนาะ ไปคั่วเอา โอ้ย อ้วน หอยนะ อ้วนอ้วน หอยอ้วน อย่าลงเลิกหลาย อย่าลงเลิกหลายลูก เด็กๆกำลังสอนอยู่ แถวเงาไม้เดี๋ยวบ่มีบ่หอยนะ เอาไปแล้ว ลงเลิกบ่สิเปียก เทาก็บ่มีซ้ำ โอ้ย ว่าสิได้กินยังบ่นอนหลับเทาได้ ย้ายหนองใหม่ก็เบิ่งหนองใหม่ก่อนพี่น้อง ตีกำลังจับหอยอยู่ครับ กวาดเอาหอย เบิ่งแม่น้องตี้กวาดหอยมาค่ะพี่น้อง เครื่องถุง ว้า
เทก็ได้
สิมันเทเลือกแบบนี้
กุ้งก็มีเลยพี่น้อง
โอ้ย อีปูกุ้ง โอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆ มาใส่จักว่าคักว่าจัก
เออ
หากมันไกลย่านคนก็คือเราบ่เห็นเอาใส่ยามแลงยามเช้ากับมายาม นางสิเลือกหอยก็ได้พี่น้อง หน่วยน้อยหลายก็ไปเทลงหนองเฮา มันไปแพร่อยู่หนอง พอจะกินยังได้กระสอบจิรด นี่แม่นกกี้กวาดมา กุ้งอะตัวใหญ่ หากกุ้งอันนี้นะอยากเป็นตากุ้งน้ำแบบนี้นะพี่น้อง แต่ว่าถ้ากุ้งเป็นแบบว่าสระน้ำคือหนองพะลาที่ไปใส่ดักบ่อยๆนะ บ่ได้เป็นตาได้ กุ้งใสพร้อมแล้วก็งามพร้อม แมงเหนียวก็มี นี่ ป้า หน่วยน้อยก็จะไปปล่อยลงหนองเฮา เทลงหนองเฮา ให้มันแผ่ กุ้งตัวใหญ่ อยากเอาที่ดักมาใส่ไว้เด้ หอยได้หลายอยู่ ถ้าเบิ่งเทาเด้อสิได้บ่พี่น้อง หอย เพราะว่าลาบเทามันต้องคู่กับหอยนะคะ ค่ะ จะย้ายหนองไว้เบิ่งหนองหน้าจะใช่
ใส่
เด็กๆก็สอนมาคือกันนี่ นี่ได้กุ้งหลายโตเติบเด้อค่ะ พี่ นี่ น้องตีน้องตาสอน เอาเลือก เลือก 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 หอยพี่น้อง
เอามาเทอยู่หนองค่ะ
แม่นหน่วยน้อยก็เบิดโลดไปเทลงหนองค่ะ หน่วยน้อยนะ
นี่น่ะหน่วยน้อยนะแม่ กุ้งก็มีแม่เอ้ย กุ้ง
ใส่น้ำอย่าจะว่ากุ้งบ่ตายแล้วจัก
ตัวใหญ่ได้สองตัว
มันหน่อยก็ไปเทลงหนอง
ปล่อยอยู่เทาก็ได้
เทาจะได้กินมาเนาะพี่น้อง
น้ำขุ่นไปต้วยแบบนี้
เขากวนหลายเลยบ่ขึ้นนะเทา ไปเรื่องหนองใหม่กัน
แม่มาเลยจะ
เลือก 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 เด็กๆ เลือก เลือก
เราจะไปหนองอีกบ่แม่ หนองเฮานะแม่ ปลาตาซอสมันจะไปสอน สอนมันก็ตั้งตรงนี้
ได้หลายเติบเลยเด้อค่ะ
นี่ นี่ เออ
ไปกะยาลูกไปกะยา
พวกเพิ่นสิย้ายหนองพี่น้อง ให้พวกเพิ่นไปเอาว่าได้ย้ายหนอง นาก็สิไปเฝ้ารถ รถจอดอยู่ไกลอันตราย ซุมื้อนี้ขโมยหลาย ขนาดจอดไว้ในเฮือนยังเสีย รถมีแต่เสียกับเสีย คันยามบุญยามศีลก็เสีย เพราะเขาขี่รถมา มันไกลจากบ้านเนาะ สิย้ายหนองก็ใส่แม่น้องตี้กับพี่สะใภ้ไป นางสิไปเฝ้าถ่ารถ ถ่าอยู่รถนะคะ ว่าย้านรถเสีย หนองมันไกลเติบ ให้เพิ่นย่างไปเอาอีกรถ ไปเอาอีกหนองหนึ่ง ส่วนพอล ล่าบ่ได้ไปดอก ไปเฝ้ารถ ก็พี่น้องรถจอดอยู่นี่ ย้านรถเสีย ย่านรถเสีย บ่ซุมื้อนี้รถสิเสียง่าย แบบว่าเสียแทบซุมื้อ โจรมันหลาย ขโมยมันหลายพี่น้อง รถมอเตอร์ไซค์จอดสุ่มสี่สุ่มห้าเสีย ยามบุญยามศีลแฮ่งเสียหลาย ปะปะ ถ่าอยู่รถ มา มาลูกมา ไปถ่าอยู่รถกับเด็กๆ สองคน
แม่ได้อยู่ไข่มดแดงนั่น
อ้าว
เออ ได้อยู่เทานั่น บอกพี่
มีบ่เทานะ มีซับได้แต่หอย
หลงป่าอีก
<laughs> เฉพาะจากดน
หลงป่า
กำลังมาแล้วสิพากันเมือแล้วพี่น้องบัดนี้ พากันกลับบ้านได้แต่หอย เทาบ่มี เทามันต้องเทาหนองที่เขาเจ้าห้อมฮั้วไว้หนองยามนี่ งัวควายมันลง สายไฟได้หลาย บ่ได้ซ้ำเทานะ
เมื่อยเด้
มันแห้งเนาะ มัน
ย่างเลาะโคก
พอได้อ้อมฮั้วเพียงนี้นะ มัน
ย่างอ้อมฮั้ว
เห็นหนองแถวบ้านนพองเขาเจ้าอ้อมฮั้วน่ะหลายเทานะ นี่พี่น้องแนวใดกะ โอ้ย คือได้ผักแว่นงามแท้จ้ะ
งาม
โอ้ ได้ผักแว่นกันเลิศแล้ว เดี๋ยวไปเก็บกับตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ ป้างาม คือมีผักแว่น
ผักแว่นก็ยังมีในหนองตัวเขาหาน่ะ
บ่
ผักแว่น
หอย ได้ผักแว่นกับหอยพี่น้องเอ้ย เทาบ่ได้กินซ้ำ
น้ำอึด
น้ำมันนี่แห้งแล้ว แล้วก็งัวลงควายลง ปั๊บปั๊บ เมือ เมือ เมือ
ไปลูกไป
อีแม่เด้
สนาฉันไปหาหน่อไม้แล้ว แถวเดี๋ยวหน่อไม้ออกแล้วนี่ ป่าหน่อไม้ เมือ เมือ เมือแบบนี้ แกจะเก็บขี้เหล็ก แม่น้องตีเอาไปเก็บขี้เหล็กกิน เก็บขี้เหล็กไปแกง แกงขี้เหล็กใส่หนังเค็ม ต้มหนังเค็มไปเปื่อยอยากอยู่เด้ ต้มหนังเค็มไปเปื่อย แกงขี้เหล็ก ต่อมือ เถียงอยู่กลางป่า
ได้แต่น้ำ
สะออดแต่ผักไอ้แว่นนี่แหละ งามกว่าดอกกระเดียนเนาะ
งามอีหลีเลย
ป้าประวานในแกงหน่อไม้วันนี้ คุยเด้ คุยตำหุ่ง คุยแกงหน่อไม้พี่น้อง ผักแว่นธรรมชาติ ยอดสวยอยู่ ขาวสวยอยู่ ป้า
มึงตา
เมือ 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 พี่น้องจากกระจัดสิริฟ้าจะกลับซับนี่แหละจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังติดตาม กดไลค์กดแชร์ปะ สบายดี
สบายดีป่าลุง
จ้า
สบาย
สบายดี
ลูก